งานพ่อและใจสงขลาครับเราลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบตลาดน้ำใบกระท่อมกันนะครับหลังจากที่มีการปลดล็อกใบกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดนะครับตอนนี้พบว่าเริ่มมีการต้มน้ำใบกระท่อมมาเปิดขายกันริมถนนครับเช่นสองหนุ่มคนนี้ครับบังล้อกับบังมัดครับชาวตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับได้ต้มน้ำใบกระท่อมมาเปิดซุ้มขายที่ริมถนนสายเอเชีย ก่อนถึงสี่แยกลพบุรีราเมศตัดสายเอเชียตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำนะครับวันนี้เปิดขายเป็นวันแรกครับนี่ต้มน้ำใบกระท่อมใส่ขวดขนาดหกร้อยมิลลิลิตรครับมาแช่เย็นเจี๊ยบเลยครับ พร้อมดื่มพร้อมขายให้กับลูกค้านะครับแล้วก็เริ่มขายได้ครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ขับรถขนส่งสินค้านั่นแหละครับ วันแรกก็ทำมาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ขวดครับ นำมาวางขายเป็นใบกระท่อมออร์แกนิกนะครับสองหนุ่มนี้ โดยขายขวดละ สี่สิบบาทครับ ใบกระท่อมหนึ่งกิโลเนี่ยครับต้มน้ำใส่ขวดขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนี่ก็ได้ประมาณยี่สิบขวดนะครับก็ขายได้ก็กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยครับนี่ทีมงานตัวพ่อครับลงไปคุยมาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็กังวลครับเรื่องที่จะมีอย.เข้ามาควบคุมผลิตภัณฑ์น้ำใบกระท่อมนะครับแต่ว่าทั้งสองคนบอกว่าตอนนี้ก็ขายไปก่อนครับขายขายทั้งทางเพจแล้วก็ขาย ที่ซุ้มริมถนนแบบนี้แหละครับวันแรกก็อาจจะยัง ไม่มีใครเห็นนะครับแต่ผ่านไปผ่านมาก็เห็นน่าจะขายได้เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ไม่ห่วงแล้วครับทำขายกันริมถนนแบบนี้เลย หลังจากที่มีการปลดล็อกแล้วครับทั้งสองคนก็เนี่ยขับรถกระบะมาเปิดซุ้มขายกันริมถนนขายตั้งแต่เช้าครับ ก็เริ่มขายได้นะครับ นี่ครับกำลังทำป้ายใหม่เลยครับป้ายน้ำกระท่อมออร์แกนิกครับราคาโปรครับขนาดหกร้อยมิลลิลิตรครับสามสิบเก้าบาทขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรก็เก้าสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบางเลาะพูดถึงการขายน้ำใบกระท่อมออร์แกนิกกันครับ
น้ำกระท่อมนี้ เมื่อไหร่ครับ
อืมเมื่อวันนี้ครับ
วันนี้วันแรก
วันแรกครับ
เริ่มขายได้ไหม
ใช้ได้ครับ
อันนี้ขวดละเท่าไหร่ครับ
ตัวละสี่สิบบาทครับ
อ๋อเอามากี่ขวดครับเนี่ยประมาณ
ยี่สิบขวดได้
คนที่มาซื้อนี่เป็นกลุ่มไหนครับที่ว่ามาซื้อเราเนี่ย
คุณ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 ตรงครับ
คนขับรถพวกขับรถขนส่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้ขายได้สบายต้มเองต้มมาจากบ้าน
ครับต้องเองครับ
แล้วก็นอกจากขายทางนี้แล้วขายทางไหนอีกครับ
แต่ตังเฟซครับ
ขายทางเฟซนะครับ อันนี้ก็เป็น อาชีพหลักหรืออาชีพเสริม
อาชีพเสริมครับ
เป็นอาชีพเสริมว่างๆอันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อเหมือนแบบเนี้ยครับเขามีวิธีการต้มมันเป็นยังไงต้มแต่ใบสดหรือว่ายังไงอะครับ
ต้มใบใบสดครับ
อ๋อ
ต้มใบสดใส่ขวดแล้วก็มาขายใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วก็ใบนี่ก็เอามาจากเอ่อที่ก็ปลูกอะไรตามบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหม
แต่
อ๋อ
รับมาต้นทุนมาประมาณเนี้ยโลเท่าไหร่อ่ะ
เออใบอะใบโลเท่าไหร่
อืมโลสี่ร้อย
อ๋อแล้วก็มาต้มขาย
ครับ
อ๋อนี่ได้กำไรนี่ถ้าถ้าเป็นขวดนี่ขายหมดนี่ได้กำไรเท่าไหร่ดิ โลนึงสมมติว่าโลนึงใบกระท่อมหนึ่งโลมาต้มน้ำได้เท่าไหร่
ได้
กี่ขวดได้
ยี่สิบขวดได้
ยี่สิบขวดได้ได้อ๋อโลสี่ร้อยแล้วมาต้มโลนึง
ครับ
ขายยี่สิบขวดโอเค ได้
นี่ครับ ตอนนี้เริ่มมีการนำน้ำกระท่อมมาขายกันอย่างเปิดเผยริมถนนแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็มีการขายใบนะครับ ขายใบขายน้ำสดๆนี่ก็โอเคครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการผสมยาแก้ไอหรือผสมสารเสพติดอย่างอื่นเข้าไปเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้นะครับ ก็ลองดูตลาดใบกระท่อมกันต่อไปครับ ว่าจะขยายตัวเป็นธุรกิจใหม่ หรือว่ามีเสียงตอบรับจากคอท่อมคอท่อมเนี่ยกันยังไงครับ